สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับเรานะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันนะครับผม ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ บางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนไว้อยู่ในใจ High Priestess บางสิ่งบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้อยู่ในใจ High Priestess เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือว่า วางแผนเพื่อให้ได้มา แต่วางแผนเพื่อให้ได้มาเนี่ยมันมีลึกลับซับซ้อนไง วางแผนเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา มันมีเรื่องบางอย่าง High Priestess คือไม่สามารถรู้ได้ทุกสิ่ง เพราะว่ามันเป็นความลับ High Priestess คือเสแสร้งแกล้งทำมีมารยา นี่คือความหมายของ High Priestess เรารู้แล้วว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกไม่ได้ มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน อึมครึม หรือมีอะไรอย่างหนึ่งที่อยู่ในใจลึกๆแล้วนั้น ใบที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น ไพ่อยากบอกอะไร สองไม้ เรากำลังรอข่าวดีหรือเปล่า เรากำลังรอ เรากำลังติดต่อ เรากำลังมีความสัมพันธ์ กำลังรอ อะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่สองไม้ ดูซิว่าส่งผลยังไงการเนี้ย ใจจดใจจ่ออยากจะไปหา คิดว่าจะไป คิดว่าจะ move on หรือเปล่า คิดว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วลงมือทำเคยทำแล้วด้วย สำเร็จแล้วด้วย และตอนนี้กำลังทำอีกครั้งหนึ่ง งานนี้ ไม่ได้มามือเปล่า ไม่ได้มาฟรีๆ มันต้องมีการจ่าย ต้องมีการจ่าย สิ่งที่ได้มานั้นเราต้องลงทุน 6 เหรียญนะ ผมมองว่าต้องลงทุน โอเคแหละ แนวโน้มทิศทางในอนาคต เพื่อสิ่งดีๆที่เราต้องการ แสดงว่า หนึ่งแหละ คุณอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณหมายมั่น ที่คุณเล็งไว้ ที่คุณมีแรงปรารถนาลึกๆในใจแล้วอยากได้อะไร คุณจะได้มาครอบครอง สิ่งที่คุณอยากได้ลึกๆในใจคุณอยากได้อะไรล่ะ มันได้สิ่งนั้นแต่คุณต้องเสียนะ จ่ายไปเพื่อให้ได้รับนะ มันไม่ได้มาเปล่าๆ ไม่ได้มาฟรีๆ ต้องลงทุน โอเคละ แค่นี้เรายังไม่พอ เรามาดูต่อ เราจะเข้าสู่การขยายไพ่ สองไม้ ไพ่ขยายเป็น สี่ไม้ ข่าวดี สิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือข่าวดีที่คุณรอคอย ความสมหวังความสำเร็จ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สองไม้สี่ไม้ความสำเร็จความสมหวังสิ่งที่รอคอยส่งผล เป็นอัศวินไม้กับ เด็กถือดาบ รีบลงมือจัดการแก้ไข รีบลงมือจัดการแก้ไข ลงมือทำ สิ่งที่คุณรอมานาน เป็นโอกาสของคุณ ส่งผลให้คุณต้องรีบจัดการเร่งจัดการลงมือทำลงมือปฏิบัติลงมือจัดการแก้ไข ถ้าเป็นในเรื่องของงานโอกาสที่คุณจะได้งาน มีสูง โอกาสที่คุณจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันมีสูงมาก โอเคไหมมันคือไพ่ของแบบว่า ตอนนี้นะสองไม้สี่ไม้นะมันคือความสำเร็จ ทำอะไรก็ได้ เกิดความสำเร็จ ถ้าไพ่ดูจากหน้าไพ่เป็นเรื่องงาน ไพ่ก็บอกว่างานมีความสำเร็จ ถ้าคุณอยากจะรอข่าวดีก็ได้ข่าวที่ดี ธุรกิจการค้าการลงทุน ส่งผลถึง ความสำเร็จที่คุณต้องเป็นผู้ลงมือทำด้วยตัวเอง สองไม้สี่ไม้เนี่ย มันมีแรงผลักดันบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องอยู่เฉยไม่ได้ เตรียมตัวรับมือเตรียมตัวรับงานที่เข้ามาเตรียมตัวรับโปรเจกต์ที่กำลังจะเข้ามา เป็นไพ่ของการเตรียมตัวตั้งรับ6เหรียญ9เหรียญโอ้โห คือมันเป็นแบบว่า6เหรียญ9เหรียญเนี่ยคือจ่ายแล้วมันดีอ่ะ เพราะว่าตำแหน่งเนี้ย6เหรียญ9เหรียญน่ะ มันเป็นตำแหน่งของ สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องรับมือ รอคอยความสำเร็จได้เลยมันมาถึงตัวแล้วคุณอาจจะต้องลงทุนนะแต่ลงทุนแล้วคุณได้มากขึ้น6เหรียญ เป็น9เหรียญลงทุนแล้วได้มากขึ้น สิ่งที่คุณทำมันดีขึ้น เด็กถือเหรียญ เป็นชาริออต แนวโน้มทิศทางในอนาคตเด็กถือเหรียญคือได้มาอยู่ในมือแน่นอน ได้มาแล้วคุณก็ต้อง ประคับประคอง ทำมันอย่างดี ให้พิเทศมากำกับเนี่ยแสดงว่าไอ้สิ่งที่คุณได้เนี่ย มันต้องได้แบบว่างานเบื้องหลังอะไรที่มันเป็นความลับ อะไรที่มันปกปิดหรือบางทีอะบอกใครไม่ได้ ถ้าเป็นแง่ของความสัมพันธ์คุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เขามาหาคุณบ่อยๆแต่คุณไม่สามารถจะบอกได้ว่าคุณมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนดูแลเป็นคนจ่ายเป็นคนให้คุณ สิ่งที่คุณได้รับ คุณไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้ แต่ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุข แต่มันก็มีความหวาดหวั่นว่าอย่างชาริออตอะ ไอ้สิ่งที่เราทำไปมันถูกต้องไหมทำดีแล้วเหรอมันใช่ไหมมันมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่าไอ้ที่เราได้มาเนี่ย เฮ้ยมันได้จริงๆเหรอมันถูกต้องแล้วเหรอมันใช่ไหม มันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำแต่เราก็ยังมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ สองไม้สี่ไม้ ถ้าเป็นแง่ของความสัมพันธ์ถ้าเรามามองในโฟกัสในเรื่องของความรักเนี่ย มันอาจจะเป็นต้องเป็นความรักที่มันต้องปกปิด ถ้าเป็นงานอาจจะต้องเป็นงานประเภทงานเบื้องหลัง ถ้าเป็นการเรียน อาจจะต้องเรียนแบบเรียนทางไกลเรียนแบบออนไลน์แบบไม่เจอหน้ากัน สรุปแล้วภาพรวมของไพ่ทาโร่ในเซตเนี้ยไพ่อยากบอกอะไร สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จ แต่มันจะต้องส่งผลถึงการกระทำคุณอาจจะต้องลงมือทำอย่างจริงจัง คุณจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณทำนี้ ในกรณีนี้นะ ความสำเร็จเกิดขึ้นจากงานต่างแดนงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม งานที่เกี่ยวข้องกับ ของที่ต้องสิ้นเปลืองถ้าคุณอยากจะลงทุนทำกิจการค้าขายขาย ของฟุ่มเฟือยคุณจะทำได้ดีที่สุดของที่มันมีความจำเป็นที่ต้องใช้แล้วทิ้งใช้แล้วหมดไปใช้แล้วซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกประมาณเนี้ยมันจะให้การตอบแทนของคุณดีขึ้นดีมากด้วย ถ้าคนทำงานในรูปแบบของบริษัทเนี่ย คุณจะได้งานประเภทงานเบื้องหลัง งานที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนบุคคลอื่นๆ เป็นทีมสนับสนุนเป็นทีม support ถ้าคุณทำธุรกิจตัวเอง ถ้าคุณทำธุรกิจตัวเอง ธุรกิจของคุณจะรุ่งนะขายดีนะแต่มันต้องเป็นพลังอำนาจของคนอื่น เช่นคุณทำ ในนามของคนอื่น ไปขายในนามของคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้น เขาไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้ผลิตหรือคุณเป็นเจ้าของไม่รู้ตรงนั้น ถ้าเรามองดูตามไพ่เลยนะ ดูตามไพ่อ่ะ จุดเด่นจุดดี ของการเริ่มต้นคือเรื่องงาน ส่งผลให้เกิดการเดินทาง มีการแก้ไขปัญหามีการจัดการสิ่งต่างๆงาน ที่กำลังวางแผนอยู่มีความสำเร็จส่งผลให้คุณ ต้อง ขยันนิดนึงนะ เดินทางบ่อยขึ้นนะ คุณอาจจะต้องลงมือจัดการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะ แต่สิ่งที่คุณได้คือ6เหรียญ9เหรียญมันมีผลตอบแทนกลับคืนมาอย่างเต็มที่ คุณรู้สึกว่าไอสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่ดี แนวโน้มในอนาคตคุณยังคงได้ความสำเร็จตรงนี้ยังคงได้เงินอยู่เรื่อยๆขอให้คุณเนี่ย ทำไปเรื่อยๆนะชาริออตประคับประคองมีกินมีใช้ อาชีพที่คุณทำมันยังคงส่งผลให้คุณมีกินมีใช้อยู่เรื่อยๆเพราะว่าเรื่องบางเรื่องไฮพิเทคก็บอกว่าเฮ้ยฉันบอกอะไรไม่ได้นะมันเป็น สิ่งที่มัน เหนือความคาดหมาย แต่ถ้าเรามองให้เป็นวิทยาศาสตร์ ไฮพิเทคคือการวางแผน ลึกๆในใจแล้วคุณมีวางแผนทำอะไรไว้นะแผนนั้นนะเกิดความสำเร็จ ส่งผลต่อเนื่อง ทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ ทั้งปัจจุบันและในอนาคต อาชีพที่คุณทำตรงนี้มันอาจจะเลี้ยงชีพของคุณได้ไปยาวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่เส้นเนี้ยบอกมาว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำแผนที่คุณเริ่มต้นนั้นมันจะส่งผลดี ขอให้คุณมีความมั่นใจไปเลยนะว่ามันมีผลดีแน่นอนถ้าคุณตัดสินใจที่จะ เรียนเป็นนักพยากรณ์ อาชีพนี้ก็จะทำให้คุณมีกินมีใช้ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าหลายคนมาดูคลิปนี้แล้วบอกเฮ้ยอนาคตฉันจะเป็นหมอดูได้ไหมฉันเป็นนักอ่านไพ่ได้ไหมฉันจะทำงานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ได้ไหมไพ่เซตเนี้ยก็ต้องให้คำตอบเลยว่าทำได้นะ มีคนสนับสนุนคุณนะหาเลี้ยง มีเงินกินมีเงินใช้ได้เรื่อยๆเห็นปะ ไพ่มันจะออกแนวในรูปแบบนี้ว่าสนับสนุนว่าทำได้ส่งผลดีแล้วก็มีกินมีใช้ทำได้เรื่อยๆหนึ่งเด็กหนึ่งเหรียญเด็กหนึ่งเหรียญกับ ชาริออตคือก็ยังคงได้เรื่อยๆความหมายคือยังคงได้เรื่อยๆประคับประคองไปได้มีกินมีใช้ อย่างนั้นเป็นต้น โอเคนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เซตนี้จะเป็นไพ่ของความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานความรักความสำเร็จยังคงได้ผลประโยชน์อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆโอเคนะครับ จบแล้วนะครับใคร มีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ